สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครับก็จะมาต่อนะครับกับเรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมนะครับ ทบทวนความรู้ก่อนเรียนก่อนเลยนะครับนี่ในเรื่อง นี้นะครับ ปริซึม ทรงกระบอก นะแล้วก็ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอันนี้เราได้เรียนกันมาทั้งหมดแล้วในเนื้อหาชั้นม.2 นะครับส่วนม.3 นะครับเราก็จะเป็นเรื่องของพีระมิด นะครับพีระมิดคืออะไรครับพีระมิดคือ นี่ครับ รูปเรขาสามมิติครับที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมใดๆแล้วก็มียอดแหลมที่ไม่อยู่ระนาบเดียวกันกับฐานนะครับและทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดร่วมกัน มีจุดยอดร่วมกันที่ยอดแหลมนะครับรูปนี้นะครับก็จะเรียกว่าพีระมิดนะครับอันนี้คือนิยามของมันนะครับรูปก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับซึ่งพีระมิดเนี่ยครับเราจะเรียกชื่อพีระมิดต่างๆตามลักษณะของฐานมันนะครับตัวอย่างเช่นนี้ครับสังเกตว่ารูปแรกครับ ฐานครับฐานเป็นรูปอะไรครับ สี่เหลี่ยมนะครับเราก็เรียกว่าพีระมิดสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อมาครับพีระมิดอันนี้เป็นพื้นฐานเนี่ยเป็นรูปอะไรครับ สังเกตว่าฐานเนี่ยเป็นรูปหกเหลี่ยมเราก็จะเรียกว่าพีระมิดหกเหลี่ยมนะครับ ส่วนอันนี้ครับฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็เรียกว่าพีระมิดสามเหลี่ยมสุดท้ายถ้าฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมก็จะเรียกว่าพีระมิดห้าเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะเรียกตามฐานของมันนะครับเรียกตามฐานของมันนะครับ โอเค มาลองดูโจทย์กันเลยนะครับพีระมิดปริมาตรการหาปริมาตรของพีระมิดนะครับ สูตรครับ สูตรการหาปริมาตรของพีระมิดนะครับดังนี้เลยครับปริมาตรของพีระมิดเนี่ยจะเท่ากับ เศษ1ส่วน3คูณกับพื้นที่ฐานคูณกับความสูงนะครับแน่นอนว่าเรื่องการหาปริมาตร บทแบบนี้นะครับหนูต้องจำสูตรให้ได้ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็จะทำไม่ได้ใช่ไหม มาตัวอย่างที่1เลยครับ พีระมิดแก้วอันหนึ่งที่ใช้ศึกษาการกระจายของแสง มีฐาน นะครับมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง3เซนติเมตร ยาว4เซนติเมตรและพีระมิดเนี่ยสูง5เซนติเมตรอยากทราบว่าปริมาตรของพีระมิดเนี่ย พีระมิดแก้วอันนี้เป็นเท่าใดมันถามปริมาตรครับ ซึ่งปริมาตรของเราได้มาจากสูตรเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงถูกไหมครับ ครูขอยกสูตรมาเลยนะครับ ครูยกมาแล้วนะครับนี่ครับปริมาตรของพีระมิดนะครับจะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับ โจทย์ถามหาปริมาตรใช่ไหมครับหาเท่ากับ เศษ1ส่วน3ครับ เศษ1ส่วนด้วย3 1ส่วน3คูณกับพื้นที่ฐานข้อนี้พื้นที่ฐานเท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้อนี้พื้นที่ฐานเท่ากับเท่าไหร่ เขาบอกว่าดูฐานนะครับ มีฐาน เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง3เซนติเมตรยาว4เซนติเมตรแสดงว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ถ้าใครมองไม่เห็นผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกว้าง3ยาว4นะครับจะมีพื้นที่เท่าไหร่ครับ พื้นที่ก็จะเท่ากับ พื้นที่ก็จะเท่ากับกว้างคูณยาวใช่ไหมก็คือ3คูณกับ4ก็จะเท่ากับ12นะครับ อุ้ยก็จะเอา12เนี่ยครับมาใส่ครับพอเราได้พื้นที่ฐานแล้วเพราะพื้นที่ฐานเท่ากับ12นะครับใช้พื้นที่ฐานนะครับดูให้ดีนะ แล้วก็คูณกับสูง ซึ่งสูงในข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ โจทย์บอกมาว่าพีระมิดเนี่ยสูง5เซนติเมตร ก็คูณกับ5โอเคนะครับ คิดเลขครับคิดเลข3 1 3 3 4 12 5คูณ4ได้20เพราะฉะนั้น ได้แล้ว ดังนั้นได้20แล้วตอบเลยนะครับว่าปริมาตรของพีระมิดนี้คือ20ครับ20หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะลูกบาศก์เซนติเมตรโอเค จบแล้วนะครับไปและข้อหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับสูตรของมันคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงต้องเป็นพื้นที่ฐานนะครับถ้าโจทย์ไม่ได้ให้เป็นพื้นที่มาหนูต้องไปหาพื้นที่ของมันก่อนนะครับ โอเคมาต่อข้อที่2อีกข้อเดียวนะครับ ข้อเดียว ตัวอย่างที่2ครับเขาบอกว่า จงหาปริมาตรของ พีระมิดตรงฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันบอกว่าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านต้องยาวเท่ากันถูกไหมครับมีฐานยาวด้านละ18เซนติเมตรสูงเอียงยาว14เซนติเมตรนะครับ แล้วเขาให้หาปริมาตรใช่ไหม ข้อนี้ครับดึงสูตรมาก่อนเลยครับ ให้หาปริมาตรของพีระมิด ก็ต้องจำปริมาตรของมันให้ได้นะครับ สูตรครับสูตรของปริมาตรพีระมิดก็คือเศษ1ส่วน3ครับคูณพื้นที่ฐาน คูณสูงนะครับข้อนี้ใช้สูตรปริมาตรของพีระมิดใช่ไหมมันหาปริมาตรของพีระมิดนะครับ แต่เรายังไม่รู้ ว่าพื้นที่ฐานมันเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะสูตรของเราต้องใช้พื้นที่ฐานด้วยแต่โจทย์ไม่ได้บอกนะว่าพื้นที่ฐานเนี่ยมันมีเท่ากับเท่าไหร่แต่มันแค่บอกว่ายาวด้านละ18นะครับยาวด้านละ18เราก็ต้องมาหาครับหาพื้นที่ฐานครับ พื้นที่ฐานครับ พื้นที่ ฐานนะครับ พื้นที่ฐานเนี่ยจะเท่ากับ ด้านคูณด้านใช่ไหมเพราะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือ18คูณ18นะครับซึ่ง18คูณ18เนี่ยมันคือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ที่จริงมันคือ18ยกกำลัง2ใช่ไหมครับเทคนิคที่ครูบอกนะครับเอาตัวหลังยกกำลัง2นะครับกลายเป็น8 8 64ครับใส่4ทด6ครับ ใส่4ทด6นะ ใส่4ทด6 8 1 8 8 2 16ทดอีก6นะครับเป็น22นะครับใส่2ทด2ครับเอาตัวหน้ายกกำลัง2ครับ1ยกกำลัง2ก็ได้1ทดอีก2ก็เป็น3นะครับ อันนี้เหมือนเคยสอนเทคนิคการคูณ แยกลบเลขยกกำลังแบบเร็วๆไปแล้วนะครับใครที่ไม่ทันตรงไหนถามได้นะครับ ก็จะไปไวนิดหนึ่งนะทีนี้ก็ หรือใครไม่ถนัดหนูก็ตั้ง18คูณ18ธรรมดาก็ได้นะครับ พอได้พื้นที่ฐานแล้วนะครับสิ่งที่เรายังไม่รู้คือความสูง นะครับ ความสูงนะครับ ความสูงเนี่ย นะความสูงเนี่ยมันไม่ใช่สูงเอียงนะครับสูงเอียงเนี่ย มันหมายถึงตรงนี้ครับนะสูงเอียงมันหมายถึงนี้ จากฐานตรงนี้ครับขึ้นไปนะเนี่ยเรียกสูงเอียงนะครับสูงแบบเอียงๆแต่ทีนี้ครับ ความสูงที่ใช้ในสูตรเนี่ยมันคือสูงจริงๆเนี่ยสูงตรงนี้ สูงนี้นะครับ คือตั้งแต่ ฐานเนี่ยไปยันจุดยอดนะครับ ลากไปตั้งฉากกับฐานนะครับ ลากให้มันตั้งฉากกับฐานตรงนี้นะครับคือสูงที่เราเส้นสูงที่เราจะใช้ นะต้องเป็นสูงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ต้องตั้งฉากกับฐานนะครับอันนี้ครับ สูงที่เราจะใช้นะคือสูงนี้นะครับแต่โจทย์มันบอกสูงเอียงใช่ไหมสูงเอียงคือสีฟ้านะครูจะลากให้ดูนี่สีฟ้าเนี่ยคือสูงเอียง เพราะฉะนั้นครูเอาลองเอาลากตรงนี้ออกมา ปึ๊บจะเห็นว่าเป็นรูปอะไรครับ สามเหลี่ยมนะซึ่งโจทย์บอกว่าตรงสูงเอียงเนี่ยยาว41แล้วด้านล่างเนี่ยเราก็รู้ป่ะว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ไหมอะถ้าใครมองไม่ออกลองเอากลับเข้าไป เรารู้ไหมเรารู้ไหมครับสีแดง เรารู้ว่า <coughs> พื้นที่ฐานเนี่ยมันยาว ฐานอ่ะมันยาวด้านละ18ใช่ไหมครับมันยาวด้านละ18เพราะฉะนั้นครับไอ้ตรงเนี้ย จากตรงนี้ถึงตรงเนี้ย มันจะเป็นแบ่งครึ่งของ18ครับซึ่งมันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะเท่ากับ9นะครับเพราะฉะนั้นนี่ ยกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับยกมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ ก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงฐานเนี่ยมันยาว9ครับ ตรงฐานเนี่ยเป็น 9 ส่วนสูงเอียง 41 นะเราสามารถหาอีกด้านได้ไหมครับ หาด้านนี้ได้ไหม หาด้านนี้ได้ไหมหาด้านนี้ได้ปะ หาด้านนี้ได้ไหม เนี่ย หาได้ไหมหาได้นะครับใช้อะไรหาครับ พีทาโกรัสครับพีทาโกรัสครับมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับใช้พีทาโกรัสได้นะครับ เราก็มาเริ่มเลยครับหาความสูงครับ หาความ สูง โดย ใช้ พีทาโกรัสนะครับ เราจะมาหาความสูงโดยใช้บทพีทาโกรัสนะครับ จำได้ไหมครับสูตรว่าอะไรครับ ด้านไหนยกกำลังสองครับA กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองใช่ไหมคือด้านนี้ยกกำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองเท่ากับด้านนี้ยกกำลังสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับก็เริ่มนะครับตั้งสูตรนะครับ x กำลังสองนะครับด้านนี้เราไม่รู้ครูให้เป็น x นะครับ x กำลังสอง บวก9ยกกำลังสองเท่ากับด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองก็คือ41ยกกำลังสองนะครับคิดเลขครับ x กำลังสองบวก9กำลังสองเท่าไหร่9 9 81เท่ากับ41ยกกำลังสองอะไรได้อะไรครับจำเทคนิคได้ไหม เทคนิคของครูนะครับการคูณอย่างนี้เอาตัวหลังยกกำลังสองครับ1ยกกำลังสองได้1ทีนี้เอาทุกตัวมาคูณกันครับ4คูณ1คูณ2ได้8นะครับ และเอาตัวหน้าครับมายกกำลังสอง4คูณ4ได้16ครับ1681ครับ ขอเขียนด้านนี้ต่อนะครับ ก็จะได้ครับ x กำลังสองเนี่ยเท่ากับครูย้าย81นะครับ1681ครูย้าย81ไปทำอะไรครับ81มันบวกอยู่ย้ายไปลบนะครับ x กำลังสองครับก็จะเท่ากับ1681ลบ81ได้1600ครับอะไรยกกำลังสองได้1600ครับ ตอบ x ก็จะเท่ากับ40นั่นเองนะฮะ40นะครับ40คูณ40ได้1600นะครับให้ดูตัวหน้าก็ได้อะไรคูณกันได้16ก็4เนี่ย4 4 16นะครับ นะทีนี้ครับได้ค่า x มาแล้วเราก็จะรู้แล้วพีระมิดเนี่ยมันมีความสูง เท่ากับเท่าไหร่40เพราะ x มันเท่ากับ40ใช่ไหมครับ นี้เราก็เอามา แทนสูตรนี้เลยครับได้เวลาเอาสูตรนี้มาแล้ว นะครับปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน3ครับคูณพื้นที่ฐานคูณสูงครับก็จะได้เป็น เท่ากับครับเศษ1ส่วน3ครับ คูณกับพื้นที่ฐานก็คือ324คูณกับความสูงก็คือ40ที่เราหามาได้ครับตัดเลขครับตัดเลข313ครับ313อันนี้ได้0 3อะไร ได้24 3 7 21 3 8 24ใช่ไหมครับแล้วก็คูณกับ40ครับเพราะฉะนั้นครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เท่ากับ เอาเขียนเท่ากับไปเลยนะครับเอาเขียนเท่ากับต่อไปเลย108คูณ40ครับเติม0ไปเลย8 4 32ครับ32นะครับ4 1 4ครับได้ 4,320 นะครับ 4,320 นี่คือคำตอบของปริมาตรนะดังนั้นครับ ตอบเลยครับ โอเคจบกันไปแล้วนะครับกับพีระมิดนะครับเป็นไงหลักๆนะครับจำให้ได้นะครับว่าสูตรของมันคือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับซึ่งความสูงเนี่ยเป็นความสูงจากตั้งแต่ยอด ลงมาตั้งฉากกับฐานนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าสูงเอียง นะครับผมนะแล้วเราก็ต้องประยุกต์ความรู้ที่เราได้เรียนมาแก้ปัญหาให้ได้นะครับหลักๆจำสูตรนี้ให้ได้ประยุกต์ให้เป็นนะครับ แล้วก็พื้นที่ฐานเน้นย้ำนะครับต้องคูณกับพื้นที่ฐานไหมครับไม่ใช่ว่าโจทย์บอกว่ามีฐานเป็นเท่าไหร่หนูใส่อันนั้นต้องหาพื้นที่ฐานนะครับ ต้องเป็นพื้นที่ฐานนะย้ำอีกครั้งปริมาตรพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับสำหรับในวันนี้ นะ โอเคนะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ